อันนี้เป็นผานตัวใหม่ครับ สำหรับแถกรุ่นมันโดยเฉพาะ มันดีกว่าตัวเก่าแบบใดครับ ก็คือว่า ตัวนี้นะมันจะ กบหญ้าลงไปเบิดเลยเด้อครับ แล้ว มันจะง่ายตรงเวลาแถกรุ่น ใบมันจะถอดเปลี่ยนได้ครับเนี่ย ยังแค่ขันน็อตสองตัวอยู่ข้างล่าง เวลาเขาจะกบปุ๋ย เขากะขยับกระทู้ออกแล้วกะ ใส่ใบชุดแถกกบไปได้เลยครับ ก็จะมีให้ไปในชุดเลย ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าตัวนี้จีแท็กดีกว่าครับ ได้มาตรฐานกว่า งานก็คือเก่าครับเหล็กก็ยังใส่คุณภาพแบบเก่าเบิดหนาคือเก่าครับ ดามให้ทุกจุด นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเหล็กยังหนาคือเก่าเลยครับ ขนาดนิ้วโป้เลยนะครับยี่สิบมิล ความสูงก็เจ็ดสิบห้าครับ กว้างเมตร เจ็ดสิบห้าเซน